คุยพร้อมกันเลยอ่ะอืมโอ้ เออ
คุยคุย
อืม
แข่งกันคุยอะบอสคุยลูก
เออ เออเออ อู้ เยอะ
เออ
เออแข่งกันคุยเลยลูกพ่อคุยคนไหนดีโอ้ โยคุยพร้อมกันเลยอ่ะโอ้โอ้ เนอะ เออ อืมหนูคุยอ่ะ
อืมบอสคุยลูกบอสคุยบอส
เออ เออโอ้
เออ
โอ้
เออเออเบสคุยมั่งอ่ะเบสคุยมั่งลูกเบส
โอ้ เออ เออ
อ่ะเบสคุยลูก
อื มนี่ยักคิ้วยักคิ้ว นี่
เออ
รอพร้อมกันเลยหนูว่าเออ เอออืม โอ้คุยโอ้ ว้าว โอ
เออ้
โอ้โอ้อืม อืมหนูคุยฟังเออ นี่
เออ
เอออืมโอ้ โอ้โอ้อืม อื
น้องเบส
ม หนูว่าคุยอะคุยคุยคุยแวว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 
<laughs> เออ
โอ้ โอ้ อืมอืมโอ้ นี่ โอ้ อืม โอ้โอ้โอ้เออเออโอ้ เอออืมอืมอืมโอ้ ไอ
เออ้
อืมโอ้โอ้
เออ
อืม โอ้โอ้ อืมอืมสองคนอืม อืม โอ้ต่อย มีต่อยโอ้ยบังหน้าบังหน้าโอ้โอ้ อืมหิวหิวอืม โอ้ โอ้ อืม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  อืมโอ้โอ้ รำคาญแล้วต่อยหน้าแล้วเกิน เออเออเออรำคาญแล้วรำคาญแล้ว อืมอืมถ้ารำคาญแล้วต่อยหน้าแล้วเกินอืม